โอเคเข้าใจมากครับ ต้นโอ้วันนี้ ได้รับเกียรติจากเจ้าของขนมจีบโชกุนนะครับ มาไลฟ์สดนะครับเฉพาะทีมตัวเอง <laughs> ไม่เอานมจีบมาเผื่อมั้งอะสักถุงอะ โอเคขอบคุณครับ คุณบัณฑิตนะครับพลาพลเนี่ยเจ้าของขนมจีบโชกุนครับจัดได้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วโป้มือครับ
เด็กที่ว่า
วันนี้ก็มาไลฟ์สดนี่ครับลูกชายนะครับเล่นอยู่ทีม Sport.Soccer นะครับ เป็นทางด้าน Sport.Soccer ครับ บอลจังหวะต่อวันนี้มาเจอบอลสนาม ที่โคนนะครับน้ำแฉะเลยครับแต่แฉะมากไปหน่อย บอลอยู่ทางด้าน Sport.Soccer ครับ โอ๊ตนี่ก็วางแผนบางดีครับพออยู่กันนานครับอยู่กันสุโขทัย <laughs> มันส่วนท่วมไหม ถึงไหมถึง
ตลอดนะ
เอาละครับ BS Soccer รุ่นเด็กสร้างมาแล้วครับ ทางด้าน Sport.Soccer นี่ยังไม่ฟูครับขาดเจ้าแมสซี่ไปอีกหนึ่งคนนั่นแหละ นี่จะมีเจ้าตังครับ
เมสซี่ไปไหนเมสซี่
เริ่มครึ่งหลังของสนาม16 ปีสายงามพิทยาคม นะครับพบกับแม่ทอง FC เสมออยู่0-0ครับ บอลยังเป็นครอบครองของ สายงามนี่ก็ รุ่น 15-16 ปีครับทั้งสองทีมนะครับนะเสื้อม่วงนี่แม่ทอง FC จากพิจิตรนี่ก็มาไกลเลยครับแม่ทองนี่ มาร่วมกันครับเอาชุดสวยครับแม่ถึงม่วงเอาแล้วครับจังหวะสุดท้ายใครจะได้เอาแล้วครับอยู่ที่ของแม่ทอง FC กำจังหวะขึ้นมาสุดท้ายหมายเลข4มา 1-2ลูกนี้เป็นประตูโก เอาต่อบอลกันมาสวยครับจังหวะนี้ เอาละครับแม่ทอง FC ขึ้นนำ1-0แล้ว ใส่งามโค้ชไก่ว่าไงครับอยู่ไหนเนี่ย โค้ชไก่ครับ อุปถัมภ์ปรานุกูล เอาละครับ เหลือลูกโตกลับของทางด้านที่แม่ทอง FC ครับ มาเช้าแม่ทอง FC นี่ ชนะกิติพงษ์ฟาร์มนะครับ2-0เอาครับจังหวะสุดท้ายเอาแล้วใส่งามลุยครับจะจากจะดักใส่งามต้องลุยต้องลุยต้องลุยลูกนี้ยิงโอ้ย โอ้โห ชนเสาดังปุ้งเลยโอ้โหไม่นึกถึงถนนหัวโอ้โหหงายหลังแน่นอน เอาแล้วครับแม่ จังหวะทุ่งทางด้านที่ป่าวันนี้ครับกัปตันทีมส่งสุภูพาลูกมาที่วิ่งอย่างเดียวเอาแล้วครับจังหวะวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวจังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้ายเอาประสบการณ์ไหมลูกนี้เอาโห นำ2-0ครับ เอาแล้วครับ ยิ้มแล้วตอนนี้ครับเกิดอะไรขึ้นวะใส่งามบอกยิ้มอะไรเฮ้ยอะไรวะ จังหวะแล่นกว่าครับทางด้านทีม แม่ทอง FC เอาแล้วออกนำไป2-0แล้ว ทางด้านแม่ทอง FC ได้เปรียบเมื่อเช้าลงสนามมา1แมตช์แล้วนะครับปรับสภาพกับสภาพสนามไปแล้ว เอาละครับ มาแล้วครับตอนนี้เอาละครับลุยอีกแล้วลุยอีกแล้วได้สามเอ็ดลุยอีกแล้วลุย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 จะงักเบรกโอ้โหนี่23นี่สายลุยครับ ถ้าทางจะมากับน้ำครับมาจากพิจิตรด้วยเอาไม่ไหวก็เปลี่ยนเพื่อนครับเดินขยิกครับ กะชิวครับอยู่ไม่ได้ครับโค้ชไก่เอาแล้วครับอันนี้ไก่ใส่งามนะครับโค้ชไก่ไปกระต่ายกินข้าวเลยครับ อ๋อ ไปกระต่ายสู้แจงสู้แจงสว่างคาตา คนละเบอร์ใจน้อยนิดน้อยขอจะลาตะละลา เราเป็นหนังเอาละครับเริ่มกระตุ้นครับโค้ชเดินมาเริ่มมีการขยับครับ ไม่งั้นจะหูชา <laughs> เอาละครับสายงามพิทยาคมตรงนี้เปิดตามาลูกนี้โค้งลงครับต้องไปแล้วจังหวะแล้วตำแหน่งทองเอฟซีลงนี้ควบตีขึ้นมา กัปตันทีมครับผู้ทำประตู เอาละครับ23
ไปลงใหม่ไม่เมื่อกี้โอ๊ตไม่ออกมาตัดโอ๊ตตัดได้ไม่ตัดออกมาเฉยลงบอลออกดิ จังหวะนี้ไม่มีอะไรพลาดเองอะ
เตะเปิดเกมขึ้นมาแม่ทองเอฟซีเตะยาวยาวมาที่จังหวะสุดท้ายจะเก็บได้อยู่ ยังอยู่ที่จังหวะของทางด้านเอาแล้วครับใส่งามพิโต้กับกัปตันที่หมายเลข8กับทีมที่หมายเลข8ผ่านจังหวะ1-2สุดท้าย เป็นลูก ตั้งเตะจากเขตประตูนะครับ ผู้ตัดสินนะครับอมรขยานะครับ แล้วก็นิพัฒน์สิงห์หล่อ สำหรับคู่นี้เปิดเกมขึ้นมาจากเทมเซตบอลด้านล่างมาลูกนี้เติมจังหวะให้23สายลุยเอาแล้วควบมาแล้วแบ่งกันเหนื่อยบ้าง หวดทุ่มมาลูกนี้พลิกจังหวะสุดท้ายอ้าว เป็นต่อไปครับลูกนี้ เป็นต่อไปจังหวะสุดท้ายเป็นลูก เคาะบอลออกมาลูกนี้จังหวะเปิดมาสวยจังหวะกลางๆนี้โอ้โหนี่ครับมากระน้ำจริงๆประสบการณ์เนี่ยจังหวะมากระน้ำนี่เจ้าช่องเรื่องน้ำเจ้าช่องเรื่องน้ำเพราะมาจากพิจิตรมาจากไหนมาแล้วมาจากเอาแล้ว จังหวะอยู่ที่หมายเลข8โอ้โหหมายเลข8นี่ เอาครับ
พี่ออกเลยพี่ออกเลย พี่ออกเลยพี่ออก
โอ้โหมาแล้วครับนี่ ประธานในพิธีปิดวันนี้ครับ คุณเทวาอินเลี้ยงครับ จะมอบปุ๋ยพ่อยิ้ม30 กระสอบครับไว้บำรุงสนาม ขนาดตะเกียวยังเขียวอยู่เลยครับ <laughs> นี่นะมันเข้าพรรษามันเข้าพรรษาเดือดร้อนตั้งแต่ดูแล้วอะ <laughs> โอ้โหเลยเว้ยอุ่นเครื่องก่อนไหม
ทีมแดงมาเล่นแมตช์สอง เพราะว่านี่มันชนะมา
โอ้โหอีกคนนึงเอกชัยพลชัยเอาแล้วมึงเอ้ยวันนี้ <laughs> ออกพรรษากันด้วยอ่ะ ดูชมเกมกันต่อครับ ไปทางด้านแม่ทองมา23ครบจีนี่กับตันทีมเล่นกันน้ำของทีเดียวไปเลยของทีเดียวลูกนี้จังหวะสุดท้าย เจ็บไอ้นั่นโดนนั่น <laughs> โอ้โหกัปตันทีมนี่แม่ทองนี่ เป็นตุ้มเทครับของนั้นแต่วันลูกนี้สุดท้ายแม่ทองลูกโอ้ยสะบัดหางเหลนแล้วก็เจ็บ <laughs> โอ้โห เอาโหลุยเหมือนกันเบอร์9ลุยเหมือนกันโอ้โหแม่ทองนี่มีแต่สายตัวลุยเอาจังหวะสุดท้ายปื๊ดพุทธศิลป์อมรขยะเป่าปี๊ด อีกจังหวะเก็บบอลได้ดีครับหมายเลข10ลูกนี้อีกบอลไปได้เปรียบลูกนี้จังหวะไม่ได้เปรียบจังหวะ2ครับฟาว เป็นลูกฟรีคิกของทางด้าน สายงานพิทยาคม ตอนนี้จะกินข้าวกินอิ่มปลาไปเรียบร้อยแล้วครับผู้ปกครองครับ เตรียมเปิดซุ้ม เป็นลูกเตะจากเขตประตูครับ ของดันแม่ทองนำอยู่2-0เตะเปิดเกมขึ้นมายาวๆนี่จังหวะสุดท้ายยังติดโคเข้ามา23อีกแล้วดึงเข้าครับที่เดียวมาโอ้โหแข็งแกร่งด้วยแข็งป้องลูกนี้เอา แต่เข้าครับแต่เข้าข้างครับเข้าหน้าต่าง ลักษณะหมายเลข2ครับ เอาจังหวะ ยังลื่นเขาคลองบอลกันอยู่ตรงนี้ใครจะได้จังหวะสุดท้าย เป็นทางน้ำใสงามพิทยาคม พวกยู14เตรียมน้ำใส่ตะกร้าลูก เอ้าเฮ้ยโอ้โห คุณพยาบาลระวังด้วยนะครับ
ของผมเนี่ย
โอ้ยผมยังไม่ได้กินเลยเฮ้ยเอาไอ้นั่นเขากินแล้ว
อายุ14น้ำใส่ตะกร้าดิ บอลข้างหลังไอ้วิวเวียบอลให้เพื่อนหน่อย เร็วบอลก่อน เอานั่งกันอีกเตรียมน้ำใส่ตะกร้าให้หน่อย ไม่ต้องแบกกระติกไปหรอก เอายังขัดเอา ไปหยิบน้ำใส่ตะกร้าลูก
2-0 3-0
ไม่เฮ้ยลงมาหน่อยเฮ้ย
หมดครึ่งแรก สปอร์ตซ็อกเกอร์น้ำเงินแดงนำ สีชมพู BS Soccer เป็น3-0นะครับ
เอามาเติมเรื่อยๆเลย